ฮะ โอ๊ย พี่ขาม พี่ขาม มางี้เยว นั่งดีๆดิลูก ขามมากินข้าว เร็วๆ มากินข้าวครับ จะไปเที่ยวหรือเปล่า เร็วๆ ถ้าจะมาเที่ยวต้องกินข้าว ถ้าไม่กินข้าวไม่ต้องไป เร็วๆ เป็นอะไร อืมทำไมทำไมไม่กินข้าวหรอ ฮะ พี่ขามไม่กินข้าว สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ครับ พี่ขามยังไม่ยอมกินข้าวอยู่แหมแหม ไปกินข้าวเร็ว ทำไมไม่ชอบกินข้าว หาวิธีให้หน่อย พี่ขามไม่ชอบกินข้าวเลยครับ เชงเป็ดเยย พี่ขามไม่ชอบกินข้าว อืม พี่ขามไปกินข้าวเร็ว เร็วๆลูก จะไปเปล่า จะไปเที่ยวเปล่าสรุป ถ้าจะไปเที่ยวก็ไปกินข้าว เร็วๆ พี่ขาม เฮ้ย ไปไหน ฮะ ไอ้เต้าหมูไปไหนเนี่ยนะ ฮะ อาคุณขำเกิ้มคุณไปไหนเนี่ยอะ ฮะ มากินข้าวเย็น ไปไหน โอ๊ย เอาใจไม่ถูกจริงๆเลย หมาชอบเมินนะ นะ ไอ้แย่ พี่ขามครับ ไปกินข้าวเร็ว ข้าวก็ไม่อยากจะกินเนี่ยเราอะฮะ ไม่เช้าก็กินจี๊ดเดียว นะ ไปไหนอีกอะไปไหนอีกอะเราอะอะ ถามมานี่ ถามไปเอาพี่เชือกให้แม่หน่อยเร็ว พี่เชือกอยู่นะ พี่เชือกอยู่นะ ให้ ให้ไปหาพี่เชือกฮัลโหล เร็วพี่เชือกอยู่ไหนโอ้ยขึ้นไปข้างบนเยอะ โอ้ยเป็นไงอะพี่เชือกเอาพี่เชือกลงมาเร็ว เอาพี่เชือกลงมาโอ้ยพี่เลย พี่ชุดโอ้ ตุงนุ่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 ง นุ่ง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  นุ่ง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 เอาใหม่เอาใหม่โชว์ให้พี่เขาดูหน่อย โชว์ให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูหน่อยว่าถ้าพี่ขาไปเอาพี่เชือกยังไง อ่ะเดี๋ยวแม่ไว้พี่เชือกไว้ลึกๆเลย อ่าพี่ขามทำไงอุ้ย เอามาใส่มือ เอามาใส่มืออุ้ยชิชุด ชิชุดเย้ย สวัสดีพี่ เอฟ ซี นะคะ อ่าอ่ะพี่ขามจะมาแสดงความสามารถพิเศษให้ดู อ่ะพี่ขามพี่ขามดูฟังฟังฟังเอาใหม่เอาใหม่พี่ขามดูนี่พี่เชือกแม่เอาพี่เชือกไว้ตรงนี้ไปเอาพี่เชือกมาให้หน่อยเร็ว ไง โอ้โหขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปเก่งมากเลยฮะขามหืม ตอนนี้ขามพี่ขามยังไม่ได้กินข้าวนะคะ เชื่อไหมว่าขามเนี่ยเป็นหมาที่ไม่อยากกินข้าวเพราะอะไร เบื่ออาหารเม็ดใช่ไหมฮะพี่ขาม อ่ะเร็วๆจะไปกินข้าวหรือเปล่า ถ้ากินข้าวถ้ากินพี่ขามฟังนะ ถ้ากินข้าวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันไปไหม เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันหืมพี่ขาม อะ ไปป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันถ้ากินข้าวกินข้าวให้หมดเนี่ย กินข้าวให้หมดเดียว พี่ขามเหมือนใคร ฮะ หืมพี่นพโปะบอกนพโปะมัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมากเก่งมากเก่งมากเร็ว เอาทำไมเอามาเร็ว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 ไปเอาพี่เชือกให้หน่อย ไปเอาพี่เชือกให้เร็วเร็วตรงไหนโอ้ย เอาพี่เชือกมาให้แม่หน่อยเร็วเอาพี่เชือกมาให้หน่อยเร็ว พี่ขามครับพี่เชือกอะ อยู่ไหนไปเอามาให้หน่อยเร็วครับ อ้าวไม่เอาแล้ว เชงเหรอ อะเชงเหรอ วันนี้แม่กลับบ้าน makham หน่อย สัญญาให้ไว้ก็คือ โมคะ โมคะนะพี่แขมหืม แม่ขอโทษค่ะพี่แขมอย่างงอนแม่เลยกินข้าวนะ ถ้ากินข้าวนะแม่จะพาพี่ขามไปเว้นเว้นนี่ไหม ไปที่เซเว่นน่ะ เว้นเว้นน่ะไปเปล่าหืม ไปเหรอ เก่งมากเลย ไปที่เซเว่นน่ะไปป่ะ อ่ะขอมือก่อนให้มือก่อน ขอมือก่อน อยากจะโอ้ให้เก่งมากครับ ฮะ <laughs> ไอ้เต้าหมู เจ้าหมู เจ้าหมูขี้งอน ขี้งอนที่ชื่อ ฮะเอา หมุนเหรอเป็นไรหมุนหมุน กินน้ำกินน้ำด้วย พี่อ่ะมากินข้าวเร็วๆข้าวก็ไม่กินค่ำแล้วนะลูก ไปจะไปเปล่าจะไปเที่ยวอยู่เปล่า ถ้าพี่ขามไปเที่ยวอยู่พี่อ่านั่นนั่นนั่น นั่น ปิดจมูกให้ปิดมูก เล่นกินน้ำเยอะอะเราอะนะแหมไปไหน ไปกินข้าวเร็ว ข้าวก็ไม่อยากจะกินหืม แล้วไปไหนอีกอะ ฮะ เดินให้เป็นที่หน่อยเถอะพี่ขามเอ้ยแม่ก็ไม่ตาม ไปไม่ถูกแล้วเนี่ยอ่ะโอ้ จะไปไหนอีกอะหืม แล้วโปะมัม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  good boy good boy หมาไม่ยอมกินข้าวนะทุกคนเอาเร็วๆพี่ขาม พี่ขามครับถ้ากินข้าวเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวไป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  จะไปเที่ยวเปล่า ถ้าไปเที่ยวกินข้าวก่อนเร็วๆ ถ้ากินข้าวเดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยว ไปไหม ไปป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปที่เว่น ที่เว่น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  เร็วพี่ขามข้าวไม่กินนะคะนี่แม่อุตส่าห์คลุกอาหารเม็ดอาหารเปรียบให้หมดทุกสิ่ง everything แต่บอกกินข้าว พี่ขามเร็วๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่เชือกลงมา เอาพี่เชือกมาเป็นตัวประกันว่าขามจะได้ไปเที่ยวจริงๆ กินข้าวก่อน แต่ต้องกินข้าวก่อนนะถ้าไม่กินข้าวก็ไม่ได้ไปหรอกไปเที่ยวอ่ะ หืม ถ้าไม่กินข้าวก็ไม่ได้ไปนะ แล้วตัวเองอยากไปเที่ยวเปล่านะถ้าอยากไปเที่ยวก็ต้องกินข้าวหรอก พี่ขาม กินข้าวเร็วๆถ้าพี่ขามไม่กินข้าวแม่ไม่ต้องแม่ให้แม่ไม่ให้ไปนะ ไปเปล่า ไปเปล่า งอน หมาขี้งอน เลิก เลิกมาค่ำก็งอน อะไรจะขนาดนั้น ชอบงอนเก่งงอนตลอด งอน แลบลิ้นเหรอ กินข้าวเร็วๆแม่อุตส่าห์ทำให้ หืม แม่อุตส่าห์ทำให้พี่ขามทำไมพี่ขามไม่กินเหรอ หืม ขามครับกินข้าวเยว กินข้าวเยวนะ พี่ขาม พี่ขามกินข้าวเยว ใครมีวิธีแก้ หมาไม่ชอบกินข้าวมั่งคะ บอกมาได้เลยนะคะ แม่อยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมหมามันไม่ชอบกินข้าวนะอยากกินแต่ไก่ แต่เขาบอกว่าถ้ากินไก่ก็ไม่ดีอีก เพราะว่าถ้ากินไก่อะมันจะทำให้สุนัขเราอะเป็นหัด คือมีวันหนึ่งแม่พาพี่ขามเนี่ยไปซื้อหมูที่ตลาดแล้วแม่ค้าเขาก็บอกว่า บ้านเขาก็เลี้ยงเหมือนกันมีตัวหนึ่งแล้วก็ ก็เลยเล่าว่าเอ๊ะขามเนี่ยเขาไม่ชอบกินข้าวนะเขาชอบกินไก่ แต่ก่อนอ่ะแม่ต้มไก่ให้กินทุกวันตัวอวบอ้วนมากเลย makham แต่ตอนเนี้ยก็คือว่าให้กินอาหารเม็ด แต่พอกินอาหารเม็ดก็เบื่ออ่ะพี่ขามเร็วๆ ไปะถ้าสมมติว่าพี่ขามกินข้าวแม่แม่แม่พาไปเที่ยวนะ จะไปเปล่า พี่ขามจะไปเที่ยวหรือเปล่านะฮะ ไปปะไปเที่ยวก็กินข้าวเร็วๆ ไม่กินค่ะทุกคน ดู ดูคุณชายค่ะ คุณชายขาม กินข้าวให้หน่อยนะลูก ข้าวก็ไม่กินอะไรติดปาก ข้าวก็ไม่อยากจะกินนะ เร็วๆกินข้าว นะ เร็วๆอันนี้ แม่ไป เอาอาหารให้หนูใหม่เนี่ยมีอาหารเปียกด้วยเร็วๆพี่ขาม เดี๋ยวเราให้พี่ขามกินข้าวเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยว ไปเที่ยวกันเร็วๆเดี๋ยวไม่ได้ไปเที่ยวนะจะไปเปล่า จะไปเที่ยวเปล่าไหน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  พี่พี่ เอฟ ซี บอกว่าพี่ขามกินข้าวเยวให้พี่ขามไปกินข้าวแม่ไม่พาพี่ขามไปเที่ยวพี่ขามก็ไม่ได้เที่ยวด้วยแม่เอาเชือกพี่เชือกเป็นตัวประกันแล้ว แม่เอาพี่เชือกเป็นตัวประกันแล้วหืม เนี่ยดูดิเด็กไม่ยอมกินข้าว แล้วตัวก็เล็กๆทุกคนเชื่อไหมว่า makham เนี่ย เขาคิดว่าเขาตัวเล็กอยู่ตลอดเวลานะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมเขาโดดเก่งมากโดดใส่ทีนี่จุกเลยนะทุกคนรู้เปล่า เร็วๆพี่ขามมามากินข้าวเร็ว แน่แน่ข้าวก็ไม่รู้จักกินแม่เพิ่งทำให้ใหม่สดๆร้อนๆเลย ถ้าพี่ขามไม่กินข้าวแม่ไม่พาไปเที่ยวนะ ไปเร็วเร็วๆไปกินข้าวก่อน อ่ะ พูดเรื่องไก่ไม่จบ เสร็จแล้วใช่ไหม พอแม่ เออ บอกว่า เออ เขาบอกว่ากินไก่อะไม่ดี ถ้ากินไก่ปุ๊บเนี่ย เขาจะทำให้น้องอะเป็นหัดทุกคน พอเป็นหัดเนี่ย แม่ค้าก็เลยบอกว่า แป๊บนึงนะคะ แม่ค้าเขาก็เลยบอกว่า ให้น้องกินอาหารเม็ดสิ ถึงแม้ว่าอาหารเม็ดเขาจะเบื่อก็ต้องหักดิบ ถ้าไม่หักดิบก็ไม่ได้ เพราะน้องเนี่ย พอน้องเนี่ย จะชอบกินไก่ ตอนแรกไม่ยอมกินข้าว เกือบทั้งวันไม่ยอมกินข้าวทุกคน เนี่ยนี่ไง พอเริ่มหิวก็จะแบบเออ เริ่มกินแล้ว แล้วชอบกินกระจัดกระจายด้วยนะ เนี่ยดูนี่ หนึ่งเม็ด นี่แม่ไม่ได้แกล้งนะ หนึ่งเม็ดแรกเนี่ย ดูสิ หนึ่งเม็ดแรกคืออะไร เนี่ย เวลากินไม่รู้ว่าปากร่วงหรืออะไร เนี่ย เอา เอา เก็บไปแล้ว เพราะว่าให้หน่อยเก็บนี่ เก็บอาหารเม็ดแล้ว อืม เริ่มกินละทุกคน คือเริ่มไปนี่แล้วแบบเริ่มเหนื่อยไง เหนื่อยแล้วกินข้าวไง ก่อนหน้านี้ก็โอ้มากินข้าวจ้า สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ เอฟ ซี พี่ขามมาแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้พี่ขามยอมจำนนยอมกินข้าวแล้วจ้า อืม วันนี้แม่ แม่มาช้านึงนะ ขามเขาก็เลยอาจจะมีอาการงอนๆ ไม่อยากจะกินข้าว ไม่อยากจะอะไรเลย อืมอืมดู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  ไม่อยากจะกินหรอกข้าว แล้วเชื่อไหมทุกคนว่าอาหารเม็ดเนี่ย มดชอบมากเลยนะทุกคน ถ้าคือถ้าขามมันไม่กินข้าวปุ๊บเนี่ย แม่ก็ต้องรีบเก็บเลยนะ ถ้าไม่รีบเก็บมดเยอะมาก เนี่ย หล่นไปแล้วหนึ่งเม็ด อืม พี่ขาม นี่เร็ว นี่อาหารตกแล้วหนึ่งเม็ด มากิน อืม ไปเปล่า จะไปเปล่า จะไปเปล่า อิ่มไหมเนี่ยดูทุกคนอาหารยังเหลือเยอะอยู่เลย เชื่อไหมว่า พอไว้ตอนดึกๆใช่ไหมขามันหิว พอหิวปุ๊บเขาก็กินเกลี้ยง แต่ว่าแม่กลัวอย่างหนึ่งก็คือกลัวมดจะมาอ่ะ พี่ขาม พี่ขามโชว์ให้พี่ เอฟ ซี ดูหน่อยดิ เนี่ยเนี่ยพี่เชือกไปเอาพี่เชือกนะเดี๋ยวแม่จะเอาใส่ เดี๋ยวแม่จะเอาพี่เชือกใส่ใน บนเก้าอี้สีขาว เพราะว่าบนเก้าอี้สีขาวเนี่ยขามมันเขาค่อนข้างเอายากนะทุกคน ก็มาดูกันว่าขามจะทำยังไงกับเก้าอี้สีขาวนะคะ แม่ไปเอาที่เก้าอี้สีขาวสักครู่นะจ๊ะทุกคน เอ๊ะ ตุ้ง อ่าอ่าเอาเก้าอี้สีดำแล้วกัน ตุ้งตุ้งตุ้งไป แม่เอาพี่เชือกไว้ตรงนี้ แม่เอาพี่เชือกไว้ตรงนี้พี่ขามจะแก้ปัญหายังไง ไปเอาหาพี่เชือกมาให้แม่ ไปหาพี่เชือกมาให้แม่เร็วๆเอาพี่เชือกมา เอาพี่เชือกมา เร็วๆ พี่เชือกอยู่นะ เอาพี่เชือกมาให้แม่เร็วๆ เร็วๆ ไปเอาพี่เชือกมา เร็วๆ ไปหาพี่เชือกเร็ว เฮ้ย หาพี่เยอะหาเยอะเอาละ เอาละ แม่แกล้ง แม่แกล้งละ แม่แกล้งไม่เอาพี่เชือกง่ายๆหรอก ฮ่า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 ไม่ให้เอาง่ายๆ โดนแกล้งแล้ว โดนแกล้ง เฮ้ย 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 เอาวะ เอายังไง เอาตรงนี้เอาตรงนี้อืม ดูดิขามจะทำยังไง โอ้โหเขาขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะทุกคน ดู <laughs> เอามา เอาลงมาให้แม่ เอาพี่เชือกลงมาให้แม่ เอามาใส่มือ โอ้ยเก่งที่สุด เก่งที่สุดเลย ตอนแรกอะทุกคนมีแม่จะเรามีเรื่องเล่าของพี่เชือกให้ให้ฟังกันนะคะ คือตอนแรกเลยเนี่ย แม่งงมาก คือวันหนึ่งกลับมาใช่ไหมคะ จากเลิกงานแม่ก็ถามว่า เอ๊ะพี่ขาม พี่เชือกอยู่ไหนอะ เชื่อไหมทุกคนว่าขามอะเขาพาแม่ไปหาพี่เชือกเอง ดุมๆๆไปหาพี่เชือก จากนั้นแม่ก็คิดว่า เอ้ย เฮ้ยทำไมขามรู้ว่าแบบพี่เชือกอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเขารู้ว่าสิ่งเนี้ยเรียกพี่เชือก เสร็จแล้วแม่เนี่ยก็เลย ฝึกให้ขามเนี่ยคาบเชือก คาบเชือกก็บอกว่าอันเนี้ยคือพี่เชือกนะ ถ้าเราเวลาเราจะไปเที่ยวจะไปไหนอ่ะ ให้ makham ไปเอาพี่เชือก จากนั้นเขาก็ หาวิธีการ เพราะว่าเขาอยากไปเที่ยว <laughs> เขาก็เลยจะไปเอาพี่เชือก เดี๋ยวแม่จะไปเอาเก้าอี้สีขาว มาให้ทุกคนนะ เพราะว่าพี่เชือกค่อนข้างที่จะ เอาขามไปด้วย เดี๋ยวพี่ เอฟ ซี ไม่เห็นพี่ขาม แงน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  เอ้า มาพี่ขามมานี่ อู้อู้อู้ เอายืมเก้าอี้มา อุ้ย อ่ะพี่ขาม <laughs> อุ้ย จูดจูดจูด อ่ะพี่ขาม พี่ขามมา อ่าโต๊ะเก้าอี้เก้าอี้สีขาวนี้จะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะทุกคนพี่ขามฟัง นี่พี่เชือกอยู่นี่พี่ขามเอาพี่เชือกมาให้แม่ ทำไง พี่ชาพี่ขาวเอาพี่เชือกมาให้แม่เร็วๆเร็วๆเอาพี่เชือกเร็วๆมีไหมพี่เชือกอยู่นะ เอาเร็วไปเอามาให้แม่เร็วๆป่ะเดี๋ยวเราไปเว้นกัน ไปเชเว่นเร็วๆไปเอาพี่เชือกมา พี่เชือกอยู่ข้างบนค่ะทุกคนไหนเอาพี่เชือกมา เอายังไงเอายังไงเฮ้ย เอาไงเอาไง เอาไงเอาพี่เชือกมาให้แม่ เอาพี่เชือกมาให้แม่ อุ้ยอะอู้เอาใส่ ใส่มือใส่มือไม่ใช่กัดลูกไปเอาพี่เชือกมาใส่มือ เอาพี่เชือกมาใส่มือให้แม่เร็วๆแม่แม่มือแม่อยู่ตรงนี้พี่เชือกอยู่ตรงไหน เอามาให้ก่อนไง เริ่มโมโหแล้วเริ่มงอน เอาใหม่ดีกว่า พี่เชือกอยู่นู่นแล้ว พี่เชือกอยู่นู่นแล้วอุ้ย อุ้ย พี่เชือกจ้ะ เอาพี่เชือกมาใส่มือ อ่ะ งอนแล้วเอาไว้ครอบครองด้วยตัวเอง งอนแล้ว งอนแล้ว ไม่ให้ไม่ให้พี่เชือกด้วย เอาแม่แม่แกล้งแม่แกล้งพี่ขามแม่แกล้งเอาไว้ตรงกลางฮ่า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 เอาไงเอาไปหาพี่เชือกมาไปเอาพี่เชือกมาให้ได้เร็วๆ พี่เชือกอยู่ตรงกลางเอาไม่ใช่พี่เชือกอยู่ตรงกลางทำไงเนี่ย ทำไง ทำไงเร็วๆเอาพี่เชือกมา พี่ขาม พี่ขามยังไงเฮ้ ฮะ เร็วเอาพี่เชือกมา ทำไมเหนื่อยเหรอ เร็วๆนี่ไงพี่เชือกอยู่ข้างบนเนี่ย ดูดิ เอาเด้เอาแน่หาวิธีการมาอุ้ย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 หามา เร็ว ไม่เอาให้เหรอเหนื่อยแยะ เหนื่อยเยอะเหรอฮะพี่ขาม พี่ขามเหนื่อยเยอะเหรอฮะ ฮะเร็วเร็วเร็วนี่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 พี่เชือกอยู่นี่ โยงลงมา เอาโยงมาเอ้ย เอ้ยเอาพี่เชือกโยงมาเอ้ย อืมเป็นไง ไหนแล้ว ก็ขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รอดูพี่ขามนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย เย้